สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาขิงบิงโกกันสักนิดนึงนะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับอ่ะมานะวันนี้นะเห็นมีคนครบแล้วนะครับครบแล้วก็คือถือว่าเป็น ไอ ดี ที่โชคดีก็อย่างที่บอกนะว่าระบบเกมนี้ต่างๆนานาเป็นการสุ่มทั้งนั้นครับก็จะต้องมี ไอ ดี ที่ดวงดีจัดๆนะครับ ไอ ดี ที่กลางๆหรือ ไอ ดี ที่แบบว่าโอ้โหค่อนข้างจะแย่อยู่เหมือนกันนะอย่างที่บอกครับหลากหลายส่วนนะครับอ่าตัวที่เซ็ตความสามารถเก้าดาวผมมาเจออีกแล้วครับโดนไปอีกสี่ใบเมื่อวานมี ไอ ดี ที่ผมอยากจะเปลี่ยนความสามารถนะครับคือถ้ามันเริ่มวนนะผมแนะนำว่าหยุดก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปรีตอนอื่นนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะวนอยู่ที่เดิมตลอดนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการรีเซ็ตตั๋วความสามารถเก้าดาวนะครับอ่าค่อนข้างจะมีปัญหาใช้คำว่ามีปัญหามากนะครับแล้วก็พวกอ่ารีนะครับในส่วนของ option สี่เกียร์อะไรประมาณนี้นะหรือว่าหาหาค่าสูงๆนะครับในการใช้ Ruby นะครับพวกนี้ต่างๆนานาเนี่ยผมว่าน่าจะเจอกันหมดแล้วนะครับอ่ะบิงโกก็เช่นเดียวกันนะบางคนก็ครบแล้วครับบางคนก็เหลือ สองสาม ช่องอ่าเป็นยังไงบ้างมาบอกกันสักนิดนึงคือคนบ่นผมเห็นคนที่เหลือสองช่องแล้วบ่นเนี่ยเออผมกำลังงงอยู่ว่ารีบไปทำอะไรคือส่วนใหญ่น่ะคนที่บ่นก็จะเหมือนประมาณว่ากิจกรรมหนึ่งเดือนต้องการให้เสร็จภายในสี่วันเออคือกิจกรรมมันอีกยาวนานนะคือผมมองว่าถ้าเราเล่นเกมนี้ตามปกตินะครับมันสามารถที่จะถึงอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะไปถึงวันไหนอ่าซึ่งเราทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าถ้าเอาแค่ทำภารกิจทำบิงโกนะไปนั่งขี้สองนาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ Ranger ตู้กาชานะครับเกียร์นะใครยังอยากจัดอยู่นะครับหมูนักปั่น buff แล้วใช้ดีขึ้นมานะเกียร์ก็ยังน่าเปิดครับแพ็คก็ยังมีแพ็คเกียร์อ่านะครับที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีอ่ะขอให้ได้เกียร์ดีๆนะอ่ะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ก็ ต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับอ่ะเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะผมแนะนำร้าน เอ ซี เค นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะภารกิจนี่ทำให้ดูกันง่ายๆอย่างผมนะณวันนี้นะครับก็จะมีของผมมันเดี๋ยวเล่นให้ดูมันจะมี ไอ ดี ที่เราไม่ดูโฆษณาเลยอ่าเรียกได้ว่าไม่ดูโฆษณาคือไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยจะแบบว่าไม่ไอ้นี่นะไม่สนับสนุนตัวเกมนะเออนะครับเพราะว่าการดูโฆษณานะครับเกมเขาก็จะได้ผลประโยชน์จากส่วนของตรงนี้อ่ะแน่นอนเหมือนคนทำช่อง YouTube นะผมทำช่อง YouTube มันก็มีโฆษณาคนดูโฆษณานะครับ อ่าหรือไปดูพรีเมียมอ่านะครับผมก็ได้ส่วนแบ่งอยู่ดีนะครับคือตรงนี้มันก็คือเหมือนแบบเป็นส่วนที่เขาทำให้คนอ่าทำคอนเทนต์อ่ะอ่ามันก็คือเป็นแบบส่วนได้ส่วนเสียอ่ะดูคอนเทนต์เขาครับก็เหมือนการสนับสนุนนะให้เขาแบบมีรายได้อันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าเกิดเกมไม่มีรายได้เกมเขาก็ปิดตัวนะตรงนี้ผมถึงงงว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มองในมุมนี้กันวะเราอยากเล่นเกมคือเราจะเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันก็ต้องแบ่งปันกันด้วยอ่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เข้าใจบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันซ้ำเยอะเหลือเกินนะปวดหัวเหลือเกินครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยอ่ามันก็จะไม่ต้องดูโฆษณาแล้วหรือนะครับถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากดูโฆษณาแล้วนะครับก็อ่าไม่ต้องไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้ผมทำเอาไว้อยู่ประมาณ สี่ห้า ไอ ดี ที่แบบว่าเนี่ยทำให้ดูเล่นบิงโกแบบชิวๆไม่ต้องหัวร้อนอ่าไม่อยากดู ad ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเดี๋ยวเล่นให้ดูว่ายังไงมันก็ครบเพราะผมมองว่าผมทำภารกิจอ่าอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าสองนาทีเนี่ยเอาแค่ภารกิจบิงโกเนี่ยต่อวันนะครับสองนาทีเดินเดินอยู่ก็ได้นะหรือเดินทงเดินทางเนี่ยมันทำภารกิจไม่ยากเลยทีเดียวอ่าเพียงแต่ว่า พอเรานึกได้ปุ๊บอ่าก็ไปเล่นสักนิดนึงนะครับว่าแบบ อ่าเดี๋ยวเราขอเคลียร์หน่อยนะคือตรงเนี้ยที่ผมเซ็งนะผมเซ็งเซ็งพวกคลัง Ranger คลังเกียร์มากกว่านะที่เอ้ยทำไมไม่เพิ่มสักทีหนึ่งนะครับคืออย่างที่บอกไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยเกมเขาก็ตั้งใจจะเพิ่มไม่แหละแต่ว่าพอเกมไปเพิ่มโหมดอื่นๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้อ่าเรื่องของการขยายคลัง Ranger นะครับคลังเกียร์เนี่ยก็ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนอ่ะแน่นอนอนาคตเดี๋ยวเขาก็ ทำให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า stage พิเศษอาจจะนานนิดนึงนะคือปกติผมจะไปเล่นด่านทั่วๆไปแล้วก็ออกจากเกมไปเลยคือเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็ตีแป๊บเดียวอ่ะแต่นี้ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ยากแล้วนี่หอคอยสมัยนี้เข้าถึงได้แล้วนะเปิดได้ Ranger ตัวดีๆสักตัวหนึ่งนะครับหอคอยเออไม่ใช่ หอสมุดลึกลับนะครับก็สามารถที่จะผ่านได้แล้ว อ่านะแต่ทางที่ดีนะ ไอ ดี ใหม่ๆครับไปทำ พี ร้อย พี ร้อยทำไม่ยากนะอ่าหลายคนกลับมาแล้วไปเก็บตัว พี ร้อย ไอตัวที่มันไม่ควรเก็บอ่ะมันเป็นตัวที่แบบว่าถ้าไปเก็บมันจะออกยากอ่ะซึ่งเราบอกแล้วครับยี่สิบสี่ สาม หก สี่ สิบแปด หกสิบ ร้อยอ่าสี่ร้อยสามสิบสามแค่นี้ครับเก็บแป๊บเดียวก็ครบแล้วอ่ะเนี่ยภารกิจนะ อ่าครับสามภารกิจง่ายๆครับ พี ยู พี เข้าไปตีแพ้เพื่อนครับอ่าเศษพิเศษเล่นหนึ่งรอบครับด่านยากไปเล่นหนึ่งรอบครับภารกิจก็เคลียร์เรียบร้อยนี่อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันครับ กดบิงโกแบบไม่ดูโฆษณานะอ่ะซึ่งณวันนี้เหลืออีกตั้งสิบหกวันสิบหกวันครับอ่าสิบหกวันวันละสามตั๋วใช่ไหมก็อีกสี่สิบแปดครั้งสี่สิบแปดครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราเปิดได้อันอย่างอย่างสมมุติของผมนะสี่สิบแปดบวกกับสามอีกสิบสองเป็นหกสิบเอ่อเป็นเป็นเป็นหกสิบ หกสิบก็คือผมจะได้ตั๋วซ้ำสี่ครั้งเออตัวเลือกนี่ตัวเลือกสี่ช่องเลยทีเดียวนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือเยอะอยู่กันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ายี่สิบสี่ครั้งนะครับ คืออันอย่างเงี้ยผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงมันก็จะต้องซ้ำเยอะ แต่เปิดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวยังไงนะมันก็จะต้องมีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดูใจตัวเกมนะแล้วเพื่อนๆลองมาดูกันนะว่าเกมเขาเนี่ยใจจะฮามาแค่ไหนนะครับว่านี่อย่างนี้ไม่ซ้ำแล้ว อ่านะครับตัวเลือกผมบอกก่อนนะอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือกนะครับคือหลายคนคือเรียกได้ว่าอ่ะพอได้ตัวเลือกปุ๊บรีบไปเลือกเลยครับพอเลือกปุ๊บเสียโอกาสเลยนะเราจะไปเลือกนะครับในตอนที่อ่าเราเหลือช่องในจำนวนจำกัดแล้วอ่านะครับอย่างเช่นเหลืออยู่สามช่องนะเราก็ตั๋วเลือกสามใบนะครับค่อยไปเลือกตอนนั้น อ่าเราจะได้ไม่ต้องหัวร้อนนะอันนี้คืออย่างที่บอกครับซ้ำก็ซ้ำไปดิผมไม่ได้รีบเอาอะไรเป็นพิเศษ อ่านะเพราะว่าผมมองแค่กบเก้าดาวนะครับอ่ากบม่วงอ่ะอาจจะแค่สองอย่างนี้นะครับได้หนึ่งแถวก็สามแถวเนี่ยก็สบายแล้วนะครับอ่าบางคนอาจจะรีบเอาไปตีบวก Ranger นะครับส่วนตัวกาชาเอาไปเปิดเดินหน้าตัวกาชาไปเปิดเดินหน้าก็ได้นะโคโลโบนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ไอ ดี ที่ผมเนี่ยดองดองเอาไว้นะครับ คือผมมาคำนวณมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับโอ้ยังมีมีคนมาเถียงว่าใครเขาดองกันอ่าโฆษณามันดูได้วันละสี่ครั้งครับเป็นไงล่ะดูโฆษณาก็ซ้ำมันทุกวันครับสี่ครั้งก็ซ้ำครับเท่าไหร่ก็ซ้ำผมบอกเลยนะครับมันจะสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยไม่ซ้ำแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่ะน่ะได้แล้ว นะอีกหนึ่งบิงโกนะครับนี่ไม่ดูครับให้ดูเลยครับออกซ้ำก็ออกซ้ำไปเลย อ่าออกซ้ำก็ออกซ้ำไปเราอาศัยการเล่นทุกวันผมดองนะอย่างที่บอกผมดองครับเพราะว่าคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่า โหครบยังไงก็ครบเนี่ยเห็นไหมนี่ยังไงเกมมันก็ต้องใจดีเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมผมเหลือกี่กี่รูแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้ารู อ่าซึ่งเราคำนวณเมื่อกี้คำนวณไปหมดแล้วนะอย่างที่บอกนะว่าสมมติผมเล่นจนครบไปเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ เลือกเดี๋ยวพอตั๋วเลือกมันได้ครบห้า ห้า ห้าชิ้นห้าใบนะครับก็ค่อยไปเลือกอย่าเพิ่งรีบเลือกนะผมเน้นย้ำเลยนะครับอ่าตั๋วเลือกเนี่ยสมมุติเราจิ้มไปแล้วกดยกเลิกได้นะครับนี่ถ้าเกิดเลือกมันก็จะมีห้าช่องใช่ไหมกดยกเลิกอย่าเพิ่งไปเลือกเพราะว่าถ้าเกิดเรารีบเลือกไปเนี่ยเดี๋ยวรูว่างๆมันจะออกซ้ำอีกเออนะครับ อ่านี่เห็นไหมผมมีตั๋วเลือกสองใบแล้วนะครับนี่มีตั๋วเลือกสองใบแล้วนะแต่อย่ารีบใช้บอกแล้วนะครับว่าอย่ารีบใช้ อ่านะครับอ่า ไอ ดี ห้าผมเหลืออยู่ ห้ารูนะครับห้ารูกับอีกสิบหกวันสบายสบายหายห่วงอ่ะเนี่ยคืออันนี้นี่คือตัวอย่างนะว่าผมไม่จำเป็นต้องดูโฆษณาเลยอ่ะแต่ถ้าโอเคนะครับใครที่รีบร้อนอ่าใครที่แบบเฮ้ยรีบร้อนอยากจะได้ไวนะครับก็ดูโฆษณาวนๆไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติคุณเป็น ไอ ดี ที่อยู่ในกลุ่มโชคดีมากๆเนี่ยวันนี้น่าจะครบกันหมดแล้วนะครับอ่าหรืออย่างแบบว่าทั่วๆไป ไอ ดี แบบอาจจะโชคดีนิดนึงก็จะเหลือสักประมาณสองช่องสามช่องอ่านะครับหรือถ้าเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าโหดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นี่เหลือประมาณห้าช่องหกช่องอ่าแต่ว่ากิจกรรมอย่าลืมนะเหลืออีกตั้งสิบหกวันครับชิวๆครับ มาเล่นบิงโกกันต่อที่ ไอ ดี เจ็ด นะครับเมื่อกี้ ไอ ดี ห้า เนี่ยเหลือห้าช่องตัวเลือกอีกสองใบนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังไม่ต้องไปรีบนะครับตัวเลือกเนี่ยเอาไปใช้วันท้ายๆเลยนะ อ่านะครับคืออันนี้เป็นเป็นทางออกนะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากดูโฆษณาทำไมเกมต้องมาให้ดูโฆษณาคือถ้าถ้าสมมติแบบห้าวิสิบวิมันก็โอเคนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าโหบางทีเป็นสามสิบวิแล้วก็มานั่งดูแล้วก็ได้ซ้ำคือส่วนใหญ่จะหัวร้อนเพราะว่าดูแล้วก็ยังได้ซ้ำนะครับ นี่เราทำให้ดูแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเกมก็ต้องใจดีอ่ะคืออันอย่าง ไอ ดี นี้เหลือกี่รูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูกันนะ ไอ ดี เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเหลืออยู่แปดรูนะ อ่ะเน้นย้ำนะครับตัวเลือกอย่าไปใช้นะใช้ปุ๊บเหมือนจะเสียของนะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายนะผมเชื่อว่าจะต้องมีคนได้ไม่ครบแล้วเดี๋ยวต้องมาบ่นเกมอีกเหมือนเดิมครับคืออาจจะด้วยเราไม่ได้เล่นจนครบอ่ารอบกิจกรรมนะครับกิจกรรมอีกตั้งนานนะอ่ะนี่ได้มาโอ้อันนี้คือผมเพิ่งได้บิงโกแถวแรกนะ โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เพิ่งได้บิงโกแถวแรกอ่ะอันเนี้ยถ้าสมมติแบบเฮ้ยผมต้องรีบใช้กบเก้าดาวนะก็จะแบบหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยังไม่ได้สักทีหนึ่งนะอ่ะแต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกครับเราไม่รีบครับคือบางทีเนี่ยรีบไปอาจจะไม่ดีเพราะว่าเหมือนได้ของมาก็รีบใช้ไปนะคือเดือนหน้าโคลาโบเป้าหมายเราก็ รออยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูดิ นี่สุ่มรัวๆแบบนี้ครับแต่ละ ไอ ดี ก็นี่คือผมทำหลาย ไอ ดี ให้ดูนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันจะต้องมีอ่าเฮ้ยดวงดีจะจัด อ่าอ่านะวันนี้เดี๋ยวจะดูนะไม่ดูโฆษณาเลยครับจะมี ไอ ดี ไหนที่ครบไหมของผมเนี่ยยังไม่ครบนะยังไม่มี ไอ ดี ไหนที่ครบเลยครับ ไอ ดี อื่นๆผมดูโฆษณานะแต่ว่า ไอ ดี ที่ทำคลิปให้ดูเนี่ยทำให้ดูว่าเฮ้ยเราจะหัวร้อนมันทำไมวะเพราะเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเราก็ไม่ต้องดูแล้วหรือไม่ดูมันตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ได้ครบอยู่ดีนะครับ อ่าถ้าเกิดไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเม้งตัวเกมเลยนะ อ่าซึ่งนะเราเห็นอยู่ข้างบนนะเหลืออีกตั้งสิบหกวันครับกิจกรรม คือของเกมแจกเนี่ยผมว่าเขาก็แจกค่อนข้างจะเยอะนะซึ่งซึ่งคนที่เข้าใจเนี่ยแบบเล่นอยู่กับเกมนี้มานานเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้โอเคนะ ของแจกถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า สมมุติว่าตัว reset ความสามารถเก้าดาวอย่างนี้นะเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนนะครับเราได้อ่าความสามารถดีๆทีมเราก็โหดมากขึ้นครับตัวกระชาเอาไปเปิดได้ Ranger ตัวดีๆกบเอาไปตีบวกอ่ะต่างๆนะผมว่าของแจกเลยนะถือว่าเป็นของดีเลยนะยิ่งของนี้ครับนี่ตัวปลุกพลังอีกครั้งนะก็คือตัว reset ความสามารถเก้าดาวเนี่ยถือว่าเป็นของที่ rare มากๆไม่ต้องเติมก็หาได้เออฉะนั้นนะผมมองว่าโอ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ยผมมีตัวเลือกสองใบแล้วนะครับกับเหลืออีกอ่าหกรู นี่อย่างนี้ผมก็หวังว่าระหว่างทางเนี่ยไอ้หกรูเนี่ยมันจะต้องมาตกสักทีนึงเออไม่ใช่ว่ามันจะออกซ้ำตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ไหวอาจจะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ายังไงครับ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี เก้า นะครับ ไอ ดี เก้า บิงโก ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะของผมดูแล้วมี ไอ ดี เจ็ด นะนะที่เหลือเยอะนะครับอ่า ไอ ดี นี้ ยังไม่ได้โอ้โหเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะไปลุยกันครับ โอ้โหบิงโกสักช่องหนึ่งก็ยังไม่ได้นะอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมดองมานะอ่าถ้าเกิดไม่ดองก็น่าจะครบแล้วนะครับคือผมว่ากบเก้าดาวนี้น่าจะได้กันตั้งแต่หัววันแล้วนะส่วนใหญ่ สามสี่ วันก็ได้แล้วนะครับ อ่าแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ารีบเอาอะไรไปใช้นะเต็มที่ก็จะมีแค่อันนี้บิงโกแรกเพิ่งจะมา อ่านะครับ ในยังตัวที่เซตเนี่ยอ่าตัวที่เซตผมบอกก่อนนะว่าถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยเราต้องการใช้จริงๆคือ Ranger ที่มีอยู่ในทีมนะครับเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยต้องเอา combo ละเช่นต้องการอ่าหยุดห้าวินาทีนะครับหรือบางตัวนะครับเป็นอ่าแร่หนืดอย่างเช่นแบบไก่ทองเงี้ยความสามารถเก้าดาวมันมีแร่หนืดนะน้อยตัวนะที่จะมีแบบนี้อ่าแบบนี้คือมันเฉพาะเจาะจงมากๆนะครับหรือแบบพวกไทจิอ่าไทจิยามาโตะอะไรพวกนี้นะมันต้องได้ความสามารถเก้าดาวเป็นหยุดห้าวินาทีนะครับอ่าแล้วจะเป็นพวกอ่ามูลชาละวันอะไรพวกนี้นะอ่าที่หลายคนมองข้ามครับต้องการ combo นะมันค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงแบบเนี้ยเอาตรงๆนะ ผมไม่อยากให้รีบ <laughs> เอาจริงๆนะคืออยากให้ reset ความสามารถพวก Ranger ที่เหมือนประมาณว่าได้ความสามารถอันนี้ก็ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ถ้าเราเฉพาะเจาะจงมากไปเนี่ยโอกาสเสียของมันสูงครับยกเว้นว่าแบบว่าเหลือตัวเดียวจริงๆนะถ้าแบบเฮ้ยไอตัวเนี้ยเราต้องการ combo อยู่ตัวเดียวจริงๆก็โอเคจัดได้เลย อ่านี่โอเคนะเกมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับเออสามก็สามใบครับ ผมนึกบอกว่าดองไปเลยไม่ต้องซีเรียสในกรณีที่เราเล่นกันทุกวันอยู่แล้ว อ่าเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายถ้ามันครบนะสุดท้ายแบบเอ้ยรีบดูโฆษณาตั้งแต่วันแรกๆแล้วครบเดี๋ยวก็ไม่ต้องดูละมันก็ครบเองอยู่ดี อ่ะตัวซ้ำ เพิ่งจะได้มานะ นี่แป๊บเดียวซ้ำสองแล้วนี่เป็นไง โอ้โหแป๊บเดียวครับ โอ้ย ไอ ดี นี้ถือว่าซ้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไอ ดี เก้านะครับ คือระบบต่างๆอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ โอ้ซ้ำเยอะอันนี้ถือว่าซ้ำค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ ไอ ดี เก้านะครับเหลือกี่รูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โหเหลือเท่ากับ ไอ ดี เจ็ดเลยนะอ่าเจ็ดกับเก้าได้เท่ากันครับเหลืออยู่เจ็ดช่องนะครับกับสองตัวเลือกอ่ะซึ่งตัวเลือกก็บอกไปแล้วว่ายังไม่ต้องใช้ไปใช้วันท้ายๆนะครับ ไอ ดี สิบนะครับอ่า ไอ ดี สิบก็ แอบคาดหวังนะว่า ไอ ดี จะโหดได้ในอนาคตนะ อ่านะครับก็ลงทุนปั้นกันไปครับ ไอ ดี นี้ครับมีกี่รูเนี่ยหก เจ็ด แปด เก้า สิบรูอ่ะมาครับ สิบรูยี่สิบเจ็ดครั้งนะครับตัวซ้ำยังไม่ได้ซ้ำเลยนะอ่าเดี๋ยวมาไปกันรัวๆเลยนะครับอ่ะสี่ศูนย์สามอันนี้คือพูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าข้างตรงเกมเรื่องตัวนี้ผมแจ้งตัวเกมไปนานมากแล้วก็ยังรอคำตอบอยู่นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ผมก็บอกได้แค่ว่าใครโดนก็ ตอนนี้ใช้คำว่าจบไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีวิธีแก้นะครับต้องรออนาคตเท่านั้นนะครับซึ่งช่วงนี้จะมีอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นนะครับอพอเจอปัญหาตรงนี้บางคนเขาก็โยนให้มาถาม ที เค นะครับบางคนก็มาด่าก็มีนะบางคนมาถามว่าแบบเฮ้ยทำไมมันต้องมีสี่ศูนย์สามนู่นนี่นั่นครับคือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่า เรื่องของ เวลาอดีตกับปัจจุบันน่ะมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับในอดีตแน่นอนเกมเป็นเกมของ LINE นะครับ add ได้ตามปกติเลย ไอ ดี พง ไอ ดี ผีนู่นนี่นั่นครับเรา add กันวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพัน ไอ ดี ผีเรา add กันกระจุยกระจายครับแต่ว่าด้วยปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปมิจฉาชีพมันเยอะอ่าสแปมครับยิง ad อ่ายิง ad ยิงโฆษณาพนันครับชักชวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันมีเรื่องของการสแปมมีเรื่องของมิจฉาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ LINE อ่ะมันคือแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องปกป้องนะปกป้องผู้ใช้ไลน์เดิมอยู่ก่อนแล้วถูกต้องป่ะมันก็เลยมีระบบนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการ add ไลน์โดยที่แบบดูผิดปกติแบบเฮ้ย ไอ ดี สร้างมาใหม่ๆอยู่ดีมา add เพื่อนเยอะแยะนะครับไม่ตอนแรกตอนแรกสุดเนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นการ add ด้วยระบบอ่า invite friend นะครับก็คือเป็นระบบใช้แอปอะที่มา add โดยตรงจริงๆไม่ใช่นะ add มือก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องป้องกันการสแปมหรือว่ามิจฉาชีพอันนี้คือแน่นอนเหมือนกันเป็น เอ ไอ ของระบบที่เขาต้องตรวจจับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายแบบนี้เขาก็เลยต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเกมของ LINE ตลกมากเลยทำไมถึง add ไลน์ไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นเอาในเกม LINE Rangers นะในเกม LINE Rangers เนี่ยเขาก็ทำระบบ add เพื่อนในเกมแล้วไงคือไม่จำเป็นต้อง add ไลน์ก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำทางออกมาเอาไว้ให้นะครับส่วนคนที่ถามว่าเอ้าทำไมไม่เอาออกไปล่ะคือมันยังสามารถ add เพื่อนไลน์ได้อยู่จริงๆนะเพียงแต่ว่าอาจจะแบบว่าไอ้สักวันละคนสองคนก็พอไหมเออนะครับแล้วก็ค่อยๆทำแต่ถ้าทางที่ดีนะผมก็ไม่อยากให้เสี่ยงของผมเนี่ย ไอ ดี ขโมยแฟนสร้างมาใหม่ผมก็ไม่ add เพื่อนเลยนะครับก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมีแค่ตกกระชาอ่ามันมีแค่ร้อย ruby เอาจริงร้อย ruby เศษเอาจริงๆมันคือเศษๆนะผมถึงบอกว่าตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับส่วนใหญ่ที่โดนก็คืออ่าเรียกได้ว่าอาจจะไม่รู้คือผมเตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วนะอ่านะครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าขึ้นสี่ศูนย์สามก็คือจบเลยนะครับอ่ะส่วนเคสที่มีการย้ายอ่าสมมติย้ายจากอ่า Google นะครับหรือย้ายจาก Facebook มาที่ LINE อย่างนี้นะครับแล้วปรากฏว่าขึ้นสี่ศูนย์สามเนี่ยมันก็จะเข้า ข่ายนี้ก็คือสมมติว่าย้ายมาที่ LINE เนี่ยอาจจะมี ไอ ดี เดิมอยู่บน LINE อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ duplicate นะครับมันก็เลยขึ้นเป็น สี่ศูนย์สาม หรือเบอร์ซ้ำเบอร์ซ้ำนี่มีผลอยู่เหมือนกันนะใช้เบอร์เดียวไปสร้างหลากหลาย ไอ ดี เหมือนกันครับมันเข้าข่ายสแปมหรือว่าเป็นมิจฉาชีพระบบเขาก็เลยจำเป็นจะต้องป้องกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้ทำไมถึงไม่มีวิธีแก้ผมก็แจ้งเขาไปแล้วนะซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตอ่ะใครโดนไปแล้วคือผมใช้คำว่าทิ้ง ไอ ดี ไปก่อนเลยอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ คุยกับทีมงานนะครับแล้วก็คุยกับทางไลน์ใหญ่เลยนะอ่านะครับที่แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่จัดการตรงนี้ให้มันแบบว่าชัดเจนนะอันนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สี่ศูนย์สาม นะครับอ่ะส่วน ไอ ดี สิบ นะครับเหลือกี่รูเจ็ดรูโอเท่ากันหมดเลยเหลือเจ็ดรูนะกับสองตัวเลือกนะครับ ไอ ดี ลึกลับนะครับ ไอ ดี สุดท้ายนะครับอ่าเท่าที่ดูนะถ้าเป็น ไอ ดี ที่เหมือนจะแบบว่าเฮ้ยช้าเหลือเกินผมว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะของผมเจ็ด เก้าแล้วก็สิบตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดช่องเลยนะเออเรียกได้ว่าเฮ้ยเหลือค่อนข้างจะเยอะอยู่อ่านะเอาผมว่าคนอื่นๆก็ไม่น่าจะ คือน่าจะเหลือน้อยกว่านี้เยอะแล้วเพราะว่าคนอื่นๆเขาจะดูดูโฆษณากันใช่ไหมอ่าดูโฆษณากันทุกวันนะครับคือมันก็จะอ่าใช้คำว่าเป็นเพิ่มโอกาสนะครับในการที่จะไม่ได้ช่องซ้ำอ่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะซ้ำกันแล้วล่ะเพราะว่ามันใกล้จะครบอยู่แล้วนะครับ อ่ะซึ่งเท่าที่ประเมินนะ ไอ ดี ที่เกลือสุดๆเหลือเจ็ดช่องอ่าเหลือเจ็ดช่องนะครับกับเวลาอีกสิบหกวันอ่ะสิบหกวันก็คือ สี่สิบแปดครั้งสี่สิบแปดครั้งเนี่ยก็เท่ากับสามตัวเลือกอ่ะซึ่งเมื่อกี้ผมจะเหลือตัวเลือกเอาไว้สองใบนะรวมแล้วเนี่ยเหลือห้าตัวเลือกอ่าและเล่นจนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับห้าตัวเลือกกับอีกเจ็ดช่องฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางที่ผมเดี๋ยวเขาก็จะดองอีกครับผมจะดองอีกนะอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับเดี๋ยวดูว่าดองไปแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดช่องที่เหลือเนี่ยอ่านะครับมันจะต้องมียังไงมันก็ต้องมีแน่นอนที่มันจะแบบว่าไปตกช่องที่มันไม่ซ้ำอ่ะคือไม่คิดว่าเกมจะใจร้ายขนาดนั้นนะอ่ะถ้าใจร้ายก็อย่างที่บอกด่าครับถ้าแบบนี้คือด่าเพราะว่าอ่ะเล่นทุกวันเล่นทุกวันแล้วยังจะซ้ำยังจะซ้ำรัวๆนะเอออันนี้คือทำให้ดูเลยนะครับว่า อ่าไม่รีบตรงที่ว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้รีบใช้ตอนนี้อ่านะครับเอาไปใช้เดือนหน้าอ่าตั้งใจว่าต่างๆนานาที่ได้ในนี้นะผมจะไปใช้ในรอบโคลาโบนะครับ พอดูทรงแล้วว่ามันก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องรีบขนาดนั้นซึ่งถ้าเกิดรีบจริงๆเนี่ยเราอาจจะใช้ตั๋วเลือกสักหนึ่งครั้งก็ได้นะในส่วนของช่องตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเพราะบางคนอยากได้เพราะว่าของมันเป็นของที่ rare นะครับแล้วก็หาค่อนข้างจะยาก อ่ะมาดูดิ ไอ ดี นี้ อ่ะผมว่า ไอ ดี นี้น่าจะเหลือไม่เยอะนะอ่ะเพราะว่าดูเบื้องต้นเนี่ย ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะออกสามเองไหมเนี่ยเอาหกรอบสุดท้าย อันนี้เหลือหกรูนะอ่ะเดี๋ยวดูครับว่าหกรูห้าครั้ง อาจจะมีออกช่องที่มันแบบ อ่าซ้ำครับซ้ำครับซ้ำรัวนะ เนี่ยผมถึงบอกว่าแบบเฮ้ยดองดองไปเถอะอย่าไปคาดหวังคาดหวังอะไรมากมายยิ่งคาดหวังยิ่งเจ็บนะ อ่าซ้ำได้ซ้ำไปครับซ้ำได้ซ้ำไปเดี๋ยวมันต้องมีตกมาอย่างแน่นอน เออไม่วันใดวันหนึ่งนะครับอ่ะบทสรุปนะครับ อาร์ ไอ ดี ลึกลับนะครับเหลือหกรูอ่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้นะ ไอ ดี ที่ผมดองๆไว้นะก็จะเหลือห้ารูหกรูเจ็ดรูส่วนตัวเลือกเนี่ยคำนวณทั้งหมดเมื่อเล่นจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ตัวเลือกห้าอ่าฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ครบเรียกได้ว่ายังไงก็ครบนะอ่ะส่วนเพื่อนๆไปถึงไหนกันแล้วมาบอกกันนิดนึงเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็เห็นมีคนที่ได้ครบแล้วนะหรือไม่ก็อาจจะเหลือหนึ่ง สองหรือสามซึ่งถ้าเกิดสมมติเหลือสามรูนะครบยังไงก็ครบเพราะว่าเวลาเหลือสิบหกวันคูณสามอ่าสี่สิบแปด สี่สิบแปดนับเป็นสามตัวเลือกนะครับซึ่งตัวเลือกก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่รีบอย่าเพิ่งใช้ตัวเลือกไปใช้ตัวเลือกเอาวันท้ายๆให้มันแบบ cover พอดีนะครับมันจะได้ไม่แบบเอ่ออดนะอ่านะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยบิงโกผมก็มองว่า จริงๆแล้วเนี่ยเอาถึงแปดแถวเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะส่วนระหว่างทางเนี่ยบิงโกอย่างสมมติบิงโกเป็นอันเนี้ยเพชรไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจอยู่แล้วสมมตินะไปออกบิงโกช่องเพชรหรืออื่นๆอ่ะแต่เป็นว่าเอาให้ครบแล้วกันนะเพราะว่าเอ่อได้ครบก็จะดีกว่าอ่ะผมเชื่อว่าเล่นกันก็คงอยากจะได้ครบนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ครบอยู่แล้วนะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าผมดองนะครับไม่ได้มีปัญหาเลยเลยครับไม่ดูโฆษณาด้วยแบบไม่ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่วันอ่าถึงจะครบนะอ่ะสองเพื่อนๆก็มาขิงกันหน่อยนะครับว่าบิงโกไปถึงไหนกันแล้วนะครับอ่ะตู้กาชานะอยากได้มูลนักปั่นนะครับอยากได้เกียร์นะอยากจัดแพ็คนะครับก็แนะนำรับในเกมนี้นะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby หา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะถ้าไม่เกี่ยว Android จัดได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมือถือในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะแนะนำร้าน เอ ซี เค เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครพร้อมไปจัดได้เลยนะขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์อ่าแพ็คก็เอาให้ได้เลือกเอาให้ได้สุ่มตามที่ต้องการนะครับแบบนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ